อะไรเอ่ยที่มีลักษณะกลมๆลูกแก้วจ้ะ
อ่ะ
นี่จ้า
ว้าย
สองค่ะ
ว้ายได้เลยเห็นไหมตึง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 
อะไรที่มีลักษณะกลมๆแตงโมค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีแตงโมแล้วก็ ลูกเปตองค่ะ
เปตองมีค่ะ
ฟาด
ตึงตึง
ลูกตาค่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าอย่างนั้น อมยิ้มสิคะอมยิ้มนะคะ
ไม่มีจ้ะ
กินดูติ
จ้ากินดูจะแขวบ่มีแล้วนี่
โอ้ยขอสิว่าหยังมันฟ้าหมอค่ะ
ฟ้าหมอ
ฟ้าหมอฟ้าหมอเห็นบ่คะฟ้าหมอแกงอะคะ
ไม่มีค่ะ
ล้อรถยนต์ไงคะกลมๆค่ะ
ไม่มีค่ะ
ชิงค่ะ ชิงฉาบชิงฉาบชิงฉาบ
ไม่มีค่ะ
ตะกร้อไงคะ
ไม่มีค่ะ
บาทนี่วงล้อรถค่ะ ล้อรถ
อึดแนวไทยป่ะนั่นติเดียวดิ
มวย
เดี๋ยว
อะ
เราสีจ้าเราสี
เอา
เหล้าสี
จ้าเราสี
ยัง
เราสีหนึ่งกลมเนาะมันก็เป็นกลมไปไหนล่ะ
ไม่มีค่ะ
ผู้ใดใส่เจ้าไปซื้อ
เฮ้ย
ผู้ใดใส่เจ้าไปซื้อ
เจ้าเลยตัวยินดูอะ
โอ้ยพอจะไปยังบาทนี่เหรียญบาทค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอา
เหรียญบาทไม่มี ลูกโป่งจ้ะลูกโป่งกับกลมอยู่เด้จ้ะ
ไม่มีจ้ะ
อีหยังบาทนี่
คิดเบื้องอย่างเนี้ย
โอ้ยขอยก็คิดบ่ออกเนาะค่ะกันสิว่าหมานอนบ่บ่แม่นอันแอปเปิลค่ะ
ไม่มีค่ะ แอปเปิ้ล
ลูก
โอ้ย เฮ้ย
ลูกปิงปองจ้ะปิงปอง
โอ้ยว่าแต่เจ้าของนี่
ตึงตึงตึง
ของกระไทยฟ้าหมอไทยมาแอปเปิ้ลมันสิได้สิเนาะ
มะนาวค่ะ
นี่ค่ะสอง
นั่น
นั่นได้อยู่เห็นบ่ก็แล้ว
แอปเปิ้ลมันเป็นหยังบ่กลม
มันก็กลมอยู่มัน
ฝาขวดจ้าฝาขวดก็กลมอยู่เด้อฝาขวดน้ำอ่ะ
บ่มีค่ะ
โอ้ยบาทพระค่ะ
บ่มีค่ะ
นมค่ะนม
โอ้ย
ก็กลมอยู่ค่ะนม
กลมบ่ค่ะ
กลมเหรอครับ
เจ้าอย่าเว้าเด้อซุมมันนั่นก็มีเด้อ
บ่มีค่ะ
นมเจ้ายาน
ไม่มีจ้ะ
เออ
เอาต่อไปเจ้า
มักย่อมค่ะ
ไม่มีจ้ะ ผลไม้ยังเหลืออยู่ทายได้ค่ะผลไม้กลม
โอ้ผลไม้กลมๆค่ะชัดกะแตงโมเด้อค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ส้มค่ะ
มีจ้ะสอง
เออ
ค่อยว่าไปแล้วแตงโมมันบ่มี
ลำไยจ้ะลำไย
ยังไม่มีจ้ะ
เอามักไม่ยังเหลืออยู่ติ
เหลืออยู่หนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวเด้อคิดก่อนเดี๋ยวหมากหยังวะ
ส้มโอค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ลูกพับค่ะ
ไม่มีจ้ะ
มะพร้าวค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ลูกตาลค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอาบักมี่เท่าแล้วโอ้บักมี่บ่กลม
บ่กลมค่ะไม่มีจ้ะ
ไม่มี
จ้ะ
ถ้างั้นก็
กลม
ลูก หมากยังวะ
บ่รู้แล้ว
เอาบักเดี๋ยวเด้อ
ว้า แล้วไป หมากอีหยัง
หมาก ห่วยเดี๋ยวคืนก่อนมันมีหมากหยังอยู่รอแถว
เดี๋ยวจะมาเหลียวหาคนเหลียวเฮ็ดแต่หมากกระเดา
สีเขียว
ฮะ
สีเขียว
โอ้
โอ้หยัง
พุทรา
ไม่มีจ้ะ
พุทราสีเขียว
สีเขียว
ค่ะ ลูกซ้ำกันน่ะละ
กับหยัง กับพุทรา
ค่ะ
องุ่นค่ะ
ไม่มีจ้ะ
องุ่นบ่มี
เลื่อนองุ่นบ่มี
ลิ้นจี่เด้จ้ะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่สีเขียวจังใดเดี๋ยวนี้
ยังไม่ใช่
โอ้ลิ้นจี่ยังไม่ใช่
อันเขียวๆคล้ายๆกัน มะขามป้อมมีบ่ค่ะนั่นนั่น เอา
โอ้รั่วรั่วเลยแท้
นั่งหยังบานนี่
ยังอยู่
จานอุ๊บบ่แม่นข่อย
ผลไม้หมดค่ะ
ผลไม้หมดบัดนี้มีแต่ของใส่
ของกิน
ของกิน
ปลาแดก
ไม่ปลาแดกมันบ่กลมเด้ มันต้อง
ของกินเหรอ ของกินเป็นขนมตีเดียน
สงสัยอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเด้อขึ้นหาก่อนเด้อของกิน
ว่า
ลูกหยังวะ
บ่รู้แล้ว
ลูกกิน
นี่ค่ะ
เด็ด
เลย
เท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
โอ้ย 1 2 3 4โอ้ตึงตึงตึง
โอเค
ไปแล้วไปรุ่นรางวัลรุ่นรางวัลจ๋า
มีโอกาส2ลูกค่ะ
สองลูกจ้ามาฉันจับก่อนจ้าเธอให้ฉันจับก่อน
โอ้ยมันบ่แตกหลายวันแล้วทองเรียน
กับสีส้มจ้า ส้มพู
มาค่ะ
เขียวส้มเอาส้มก่อน
เอาก่อน
เอาส้ม
โอ้ยหาเรียนหา
อันนี้20 บาท
50 บาท
โอ้
สีเหลืองโอ้สีเขียว
โอ้
ตึงตึง